สวัสดีครับพบกับรถตู้ วี ไอ พี รองสองแปดเก้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมนำ เอาคันปีสองพันสิบนะครับมานำเสนอ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับหน้าหล่อๆเลยนะครับได้หน้าปีสิบสี่แล้วด้วยนะครับ สีขาวนะครับขาวจั๊วะเลย โอ้ดูแม็กก่อนนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับวันนี้ ได้ยางใหม่ไปสี่เส้นเลยนะครับไปใช้งานนะครับ ยางใหม่ๆสี่เส้นเลยครับผม นี่ดูภายในก่อน หน้าจอ Android สิบนิ้ว ภายในสวยๆว้าวสวยสดงดงามเลยนะครับพร้อมกับเบาะ มิกกี้เมาส์นะครับหุ้มหนังเรียบร้อยนะครับ นี่ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะสี่แถวนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ ผ้าม่านใหม่นะครับ บันไดไฟ คอนโซลไฟ ครับ ภายในสวยๆ นี่ครับ เบาะสี่แถวนะครับคันนี้ ราคา สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีทีวีด้วยนะครับ มีทีวี สีสันสวยๆว้ายวันนี้ช่างไทยเป็นเกียรติมาเปิดประตูให้เลยเนี่ย <laughs> ช่างไทยทำโอนะครับวันนี้โน่น ติดแอร์บัสท้ายคันนี้ปีสิบห้านะครับ นี่ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับราคา สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับปีสองพันสิบนะครับ นี่ครับ ไม่สะดวกเงินสดคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับที่เหลือเป็นเงินดาวน์นะครับผม นี่ ได้ไฟท้ายปีสิบสี่ด้วยนะครับ ล้อแม็กขอบสิบห้ายาง ใหม่สี่เส้นเลยนะครับ นี่ รถพร้อมใช้เลยนะครับสนอกสนใจโทรเลยศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปดนะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทองสองแปดเก้าอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับเราไม่อยากบอกว่ารถของเราดีอยากให้ลองมาขับลองมาขี่แล้วท่านจะติดใจเชียบ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย